THEAUM CHANNEL
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็มีกับช่อง THEAUM Channel กันอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะอุ้มก็จะมาแนะนำแอปดีๆนะคะทุกคนคือแบบอุ้มไปเล่นเจอใน TikTok ใช่ไหมทุกคนแล้วแบบกำลังเป็นกระแสมากเลยทุกคนแบบเขาเอารูปตัวเองนะคะไปใส่ชุดจีนนะคะคือแบบ สวยนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่า มันชื่อแอปว่าอะไรนะคะก็อันนี้นะคะที่อุ้มไปเจอใน TikTok มาค่ะคือแบบเลื่อนแล้วก็เจอคือแบบเต็มฟีด TikTok อุ้มไปหมดแล้วนะคะตอนนี้เนาะใครแบบ ไม่ทำตามก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะคะทำได้ทั้ง ผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะคะทุกคนมีทั้งแบบ ฟรีแล้วก็พรีเมียมนะคะแบบเสียตังค์เนาะก็ เราก็ใช้แอปนี้นะคะไปเป็นในการเที่ยวทริปนะคะทุกคนก็เราไม่ได้ไปเที่ยวไหนเนาะเราก็จะไปเที่ยวทริปกันนะคะด้วยแอป นี้นั่นเองนะคะทุกคนใครยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะคะก็ไปดาวน์โหลดกันมาได้เลยนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าดาวน์โหลดยังไงนะคะคือแอปนี้นะคะทุกคนสามารถใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะคะทุกคนก็ไปลองใช้กันดูนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ก่อนอื่นนะคะเราก็เข้าไปที่ App Store หรือว่า Play Store นะคะ ถ้า Android ก็ Play Store เนาะ แล้วเราก็ไปพิมพ์ค้นหาเลยนะคะ พิมพ์ไปว่า FACEPLAY แล้วก็ underscore อันนี้นะคะ Save Video อันนี้นะคะทุกคนนี่ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็ให้เรากด ดาวน์โหลดติดตั้งไปนะคะทุกคน แอปนี้นะคะสามารถใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะคะทุกคนฟรีเนาะก็ ไปดาวน์โหลดกันนะคะ
พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะนี่มันก็มาหน้าแอปเลยนะคะทุกคน ก็ถ้าใคร ยังไม่ได้ล็อกอินก็อย่าลืมล็อกอินนะคะ นี่นะคะทุกคนก็มาหน้าหลักนะคะทุกคนก็จะเจอแบบรูปเยอะแยะมากมายเลยนะคะทุกคนก็จะเห็นว่าที่มันเป็นรูปเพชรเนี่ยคือพรีเมียมนะคะทุกคนเราจะต้องสมัครเสียเงินนั่นเองนะคะซึ่งอุ้มไม่ได้สมัครเนาะเราก็จะหาวิดีโอที่มันฟรีนะคะที่ไม่มีรูปเพชรขึ้นนะคะก็คือมีวิดีโออันนี้นะคะ ล่างๆก็น่าจะมีอีกนะคะทุกคนแต่อุ้มไม่ได้เลื่อนดูเนาะก็ลองเลื่อนเล่นดูนะคะทุกคน นี่นะ แล้วเราก็ล็อกอินด้วย Facebook หรือว่าจะเป็น Google ก็ได้นะคะใครสะดวกทางไหนก็ล็อกอินทางนั้นนะคะทุกคนอันนี้อุ้มสะดวกทาง Facebook เนาะ นี่นะคะเราก็กดไปที่บวกเลยนะคะทุกคน
ทุกคนสามารถถ่ายรูปได้เลย หรือว่าจะไปเพิ่มรูปภาพเอาก็ได้นะคะ แต่ว่ารูปภาพเนี่ยต้องเอาแบบหน้าชัดๆนะคะ ทุกคน ซึ่งอุ้มเอาเป็นถ่ายกล้องนะคะ เพราะว่ามันจะได้กะระยะหน้าเราด้วย นี่คือแบบหน้าสดมากเลยทุกคน อย่าว่าอุ้มนะ <laughs> ขออภัยจริงๆนะคะทุกคน คือแบบ4โมง5โมงแล้วเนาะ จะ4โมง มันก็หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ หน้ามันๆนะคะทุกคน นี่นะคะ แล้วเราก็กดสีฟ้าไปได้เลย มันก็กำลังทำการสแกนนะคะ ระหว่างสแกนเนาะ มันก็จะมีโฆษณาเข้ามาด้วยนะคะ ทุกคนก็ดูไปนะคะ ไม่งั้นเราจะเล่นไม่ได้นะคะ ทุกคน นี่ ก็รอสักครู่นะคะ ทุกคน เพราะว่ามันต้องประมวลรูปหน้าเราด้วย คือแบบแอปนี้แบบโอ้โห กำลังเป็นกระแสใน TikTok มากนะคะ ทุกคน นี่มาแล้ว หน้าอุ้มแบบไปรุ่นยังไงอะรุ่นแม่แล้วอะ แบบอายุ20ขึ้นแล้วอะทุกคน แบบหน้าแบบไปแล้วอะเนาะ หน้าอุ้มแบบตอนถ่ายมันโฟกัสไม่ดีด้วยแล้วอะ <laughs> โทษแอปอีกอะทุกคน ถ้ารูปแล้วสวยมันก็สวยแหละทุกคนเนาะ ก็กดเซฟได้เลยนะคะ ก็เสร็จสิ้นนะคะทุกคน
เป็นไงกันบ้างคะทุกคนคือแบบก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะคะทุกคนคือแบบกำลังฮิตใน TikTok มากๆเลยนะคะทุกคนกำลังเป็นกระแสมากๆนะคะ ก็หวังว่าทุกคนกำลังแบบจะตามหากันอยู่นะคะคือแบบมาสอนให้แล้วนะคะเพื่อแบบทุกคนแบบยังไม่รู้ไงว่าชื่อแอปว่าอะไรแล้วก็ทำยังไงนะคะทุกคน ก็ถ้าใครแบบอยากได้แบบรูปสวยๆอย่างเงี้ยมันก็ต้องเสียตังค์นะคะแต่ว่าทุกคนก็ลองเลื่อนๆไปดูข้างล่างนะคะมันอาจจะมีแบบรูปดีๆเนาะ แต่อันนี้อุ้มแบบเจอของฟรีอันแรกก็เลยเอาไปก่อน เพราะว่าที่มันเป็นรูปเพชรส่วนมากมันจะแบบเสียตังค์ไงอุ้มก็เลยแบบไม่ได้นั่นนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วนะคะทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะกำลังตามหากันอยู่นะคะ ก็ไว้เจอกันใครอยากให้อุ้มทำคลิปแนวไหนก็ลองคอมเมนต์มานะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
像太阳下山，我对你喜欢的红妆都与我无关。别为。